จะไปบอกนั่นแหละจ้ะไม่น่ากลัวหรอก กลัวอะไรอะเพื่อนๆคนเฒ่าคนแก่ เขาก็เดินกัน คนแก่เขายิ่งวิ่งไม่ทันเราด้วยซ้ำไป เขายังมาเดินอะ เราวิ่งเร็วกว่าคนแก่เห็นไหมล่ะบรรดาน้องๆมา วิ่งมาเชียว วิ่งมาเชียวนะเห็นไหม น้องหมา นี่ไงคนเจอแล้วดอกหนึ่งค่ะนี่ รอยเขาเก็บไปแล้วเนี่ย อันนี้ดอกหนึ่งนะคะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ อุ้ยดอกงามทุกคนเนี่ย งามมากเลย นึกว่าเขาเอาหมดละ ยังได้ยังได้อยู่จ้ะหาดีๆก็ได้อยู่นี่อันนึงจ้ะ ดอกหนึ่งเพื่อนๆเนี่ย เก็บเลย คุยกับชาวบ้านเขาไปทั่วจ้ะ นะคะคุยกับเขา ทักเขา ดูสิมีไหม ทันกระรอกทันกระแตหรือเปล่าปีนี้ วันนั้นจอยกับพี่สายก็ได้ตรงนี้แหละจ้ะทุกคน นะได้ตรงนี้แหละ เราต้องดูนี่ไงทุกคน นี่ ทุกคน อย่างนี้ นี่เจออีกแล้วดอกหนึ่งจ้ะทุกคน เนี่ย แล้วก็จะมีดอกที่แบบว่าโดนกินไปด้วยนะทุกคนนะ จอยจะพาดู นี่ อันนี้เขาโดนกินโดนกินเห็นไหมเนี่ย นี่ ได้หัวอยู่ แบ่งปันกันกินไป เห็นไหม นี่ทุกคน กำลังขึ้นนี่ ต้องดูดีๆจ้ะทุกคนนะ ถึงจะเห็น นี่ทุกคนเจออีกแล้วดอกใหญ่เลยนี่ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ หาอีกหาอีก มาแล้วเจอสามีพอดีเลย สวัสดีครับ
All right.
Yeah, see you in car, yeah.
Yeah, I'll meet you back at car park in about an hour.
Alright, love.
See you later, love.
Bye. ไปแล้วจ้ะ สามีวิ่ง <laughs> นางวิ่งนางบอกจะไปทางนู้นนะทางสนามกอล์ฟเขาจะมีเด็ก เอ่อนักเรียนอ่ะ อ่าซ้อม ซ้อมทหารกันอ่ะทุกคน เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ ใส่ลงไป นี่ทุกคนกำลังขึ้น ก็ลอกกระแตก็มากัดเห็นไหมเนี่ย ได้เรื่องที่ไหนจอยจะไปนั่งตัดขาเห็ดอยู่ตรงนู้นทุกคน นี่ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ เห็นไหมทุกคน นี่ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ ใส่ไปในนี้ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ โอเคอยู่ยังไม่แก่ ยังไม่แก่จ้ะโอ้ดูทุกคน รอยไอ้นี่กัด ก็ลอกกระแตเตะแน่เลยเนี่ย โอ้ย เน่า ดอกนึง นี่เขาสองดอกเลยทุกคน หนึ่งดอก ถอนเอา ถอนเอาแบบนี้ นี่ เห็นแล้วดอกนึงเห็นไหมเนี่ย นี่ ตัน ตันดีแต่ว่า เหมือนกระรอกกระแตจะกินอะ ใส่ลงไป นี่ มาเมื่อกี้นี่ คนเขาเหยียบแน่เลยเนี่ย ยังยังได้ยังได้ นะคะยังได้อยู่ เจอเจอละ ไม่ใช่ดอกนี้นะไม่ใช่ดอกขาวนะ ดอกนี้ นี่จ้ะ ดอกนี้ แอบ ไปนั่งแอบละ ดูดิ ได้ไหม ดูแก เหยียบทุกคน เด้อ เหยียบเหยียบเลย เหยียบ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  อ่ะหัวหลุดอีก ขาเขาก็อร่อยนะ ขาเห็ดพวกนี้อร่อยดี อืมแล้วจอยก็เจออีก นะคะตรงนี้ นี่ หักออกไป นี่ กำลังขึ้น เห็นไหม โทษทีเด้อถ้ามองไม่เห็น จอยก็ถ่ายแบบ เหวี่ยงกล้องซะ นี่ นั่นดีขานี้ นี่ เดินวนไปวนมาก็จะเจออยู่อย่างเงี้ยละจ้ะ ทุกคน นี่ นี่ ทุกคน นั่นหัวหลุดอีก เฮ้ยนะ เบาบาง เหลือเกิน ถอนนิดถอนหน่อยถูกนิดถูกหน่อยหัวหลุดหัวหลุด อืม ลงไป นี่ นี่ หนึ่งดอก สองดอก นี่จ้ะ นี่สามดอกทุกคน นี่จ้ะ นี่ อีกดอกหนึ่ง ตัดเอาดีกว่า หักเดี๋ยวมันจะไปถูก ถูกหัวเนาะ นี่ ตัดเอาอย่างนี้นี่ ถุงเห็ดจอยก็ นี่ โอ้ยคนมาตัดเยอะเยอะทุกคนนะ มีคนมาเก็บก่อนจอยเยอะมากเลย ทุกคน เสียงคนเดินได้ยินไหม อุ้ยหนักหนาม นี่นี่ นี่ ไปเดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบเลยนะตรงเนี้ย เห็นไหม นี่ เดินผ่านไปหลายรอบมาก <laughs> นี่ แล้วเราจะตัดขา นี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม แต่ทุกคน เห็นไหมเนี่ยมันแอบข้างในเนี่ย บางทีเนี่ยต้องเลิกหญ้าดูนะเนี่ยทุกคน หักเอา มาดูตรงนี้สิ อันนี้โอเคไหม แย่งกับกระรอกกระแตกินเนาะ นี่ กำลังขึ้นอย่างนี้ทุกคน กำลังอร่อยอย่างนี้ เน่า อ่ะ อันนี้ก็หลุดออกมาละ นี่ ทุกคน ดอกนี้ดูสิเน่าไหม โอ้ โอเคอยู่ ดอก ไปต่อ ดูดอกนี้สิ อาวุโสยัง ได้ก็ประมาณนี้ นู่นอีก เห็นไหมล่ะมันลอดสายตาเราอะ นี่ นี่ ลอดสายตาไปได้ไง เห็นไหมคะทุกคน อ้าวไปไป จอยเห็นอีก นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม อ้าวนี่ นี่อีก นี่ อาวุโส นู่นอีกในมุมป่านะ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นี่ ใส่ในถุง เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกดอกหนึ่ง เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหนนะตั้ง ตั้งตั้งอยู่แถวนี้เมื่อกี้นี่เป็นเหยียบอีกละ เห็นนะ นี่นี่ นี่ไง เกือบเหยียบเหยียบ เกือบเหยียบเข้าไปละ นี่ค่ะ นี่ วนไปวนมามันก็จะอยู่แถวนี้แหละ เกือบพลาดไปละ เกือบพลาดไปแล้วนะคะ จอยเห็นอีกดอกหนึ่ง อยู่ตรงนี้ นี่ นี่จ้ะ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่จ้ะ เห็นอีก เสียงได้ยินเสียงคนมา คนก็เยอะเยอะ โอ้โหอันนี้โอเคอันนี้โอเคนี่ นี่ เสียงหมาก็ เต็มเลย นี่ แอบอยู่ นี่ทุกคน เน่า เห็นไหมนะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะที่เห็นเมื่อกี้นี้ ไปเดินมาอยู่ตรงเดิมเนี่ยเพื่อนๆก็เจอ อ้อมไปอ้อมมาอยู่เนี่ยอุ้ยนะร่วง นี่ มันใบเหมือนใบไม้ไง น่าดูสิ แก่แก่แล้วทุกคน นี่ด้วยอันนี้หัวโดนกิน อันนี้ก็แก่ ชราหมดละ ตั้งโคโม่เลยเนี่ย ทุกคน เห็นไหมเนี่ย แค่มันจะตั้งมันก็ตั้งอย่างเงี้ยเนี่ย ดูสิแก่ยัง ยังเอาไปกินได้อยู่หรอกทุกคน ไปเอาหมวกเอา จุ่มๆ นี่ นี่ ดอกจุ่มๆเลย นี่ตั้งโคมูอยู่นี่ เห็นไหม ทุกคน ดอกหนึ่งเนี่ย ตั้งงามสง่าเน่าด้วย <laughs> มันถึงว่ามันตั้งสง่าเน่านี่เองอันนี้เน่าไหม เน่า นี่อีกดอกหนึ่ง ดูอันนี้สิ ก่อนกลับ ได้ไหม เออได้อยู่จ้ะนะได้อยู่ดอกนี้ เดินกลับ จะหาดูแถวนี้เพราะแถวนี้มันไม่เคยมีนะทุกคนนะ จะเดินดูหน่อย เผื่อมันจะมี แถวเนี้ยเห็ดเกาลัดไม่ค่อยขึ้น ป่ามันเลอะ รกไป คน ป่านี้ก็มี นี่ สามดอกนู่น ทุกคน จ้า นี่กำลังขึ้นเลย เดี๋ยว นี่ นี่ มันปูทุกคน ตอนนั้นเก็บไปกับพี่ทรายแล้วยังมีมาอีก ดอกสองดอกอะไรเงี้ยจ้ะ มีไม่เยอะ จอยโชคดีมากๆเลย เห็ดมันล้มตรงนี้เห็ดผึ้งหวาน ดู พาด ดอกใหญ่มาก รอยมันล้มตรงนี้ ทุกคนได้ดอกนึงเพื่อนๆเลย สงสัยหมามันวิ่งเตะทุกคน หมามันวิ่งเตะ จอยร้อนเพียงที่จะเดินมารับ โอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย